โอเคครับมาเล่นกระดานเก้าคูณเก้ากันนะครับ เวลาสามสิบวิครับ ไปครับลองให้เขาเข้ามาเล่นรอดแล้วโอ้โหเข้ามากลางด้วย กลางวงล้อมอย่างนี้โหดมาก จะทำกันเกินไปหน่อยแล้วเข้ามาถึงขนาดตรงกลางขนาดนี้ ก็ต้องสู้กันแหละ โอ้โห โหดมาก เล่นกันอย่างนี้เลยหรือ สี่ สาม ใครลงเยอะใครลงน้อยแล้วกัน จับนี่ก่อน จับนี่ก่อนดีกว่า ทำลายอีกด้านหนึ่งไปด้วย สาม สี่ ห้า สี่ สาม จับกิน จับฝั่งนี้ สาม ลดลม จับกินได้ไหมเนี่ย ไปจับกิน สาม ให้เขาเหลือสองเขาจะเชื่อมนี่ <coughs> โอ้ยังไม่เลิก เหลือสองโอเคต้องกินเขาฟอสมาอยู่ เชื่อมกับ อาจจะกินได้เลยพอดี ไม่เป็นไร ล้มหมดอยู่พอดี อือฮึ อืม เก้าคูณเก้านี่ต้องอ่านหมากเยอะมากนะเพราะว่าแบบแทบจะไฟท์กันตลอดเลย เปิดเกมผิดนี่เรียบร้อยแพ้เลยครับ กิน เบียดหนึ่งแต้ม ตรงนี้ กิน น่าจะไม่ค่อยมีแล้วครับ จบเกม โอเค ได้กินไปก็เลยนำค่อนข้างเยอะครับ เก้าคูณเก้า กระดานนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีคอมเมนต์หมากตรงไหนให้ดูบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ มีตั้งแต่เม็ดแรกๆไหม อยากรู้ว่าเดินยังไง มีให้เม็ดนี้นะครับ อืม แทนที่จะเดินนี่เดินนี่ดีกว่านะครับ อ่ะ ขอดูเวหน่อย ผมก็ไม่รู้นะ โจเซกิ เปิดกระดาน เก้าคูณเก้า มันไม่เหมือนกระดาน สิบเก้า นะครับ แปด เก้า มานี่เลยเหรอ โอ้โห สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ต่อเชื่อมเป็นยังไงบ้าง โอ้โห สิบเจ็ด ต้องมานี่อยู่ละ ต้องสู้กัน แต่ทรงขนาดนี้คือยังไงเนี่ย มันเหมือนกับว่าถ้าขาวอยากจะได้ก็แลกพื้นที่กันไปนะ เหมือนกับให้เราให้กินตรงนี้เหรอ ไม่บอกเวต่อจากนี้นะ คือเขาเข้ามาบ้านเราก็ให้เขาเข้าไป เราได้กินตรงนี้แทนอะไรเงี้ย โห ถ้ามันใหญ่อะ ตรงเนี้ยกินมันใหญ่พอควรเลย ไม่อยากให้กินเลยอะ ใหญ่มาก โอเค เขาคงไม่คิดจะให้กินนะ ก็ตัดสู้กันตรงนี้ ถ้ากินตรงนี้ได้เราก็มาเชื่อมกินตรงนี้ โอ้โห กินตรงนี้ยากมันเชื่อมขนาดเนี้ย เล่นไงเนี่ย อืม ตะลิ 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 เขากินตรงนี้ได้แน่นอนละ แลกกับตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็ใหญ่ ตรงนี้เชื่อมเข้าไปมันจะไม่รอดหรอกตัดไปไม่น่าจะรอดง่ายๆตัดนี่เหรอ ตะลินี่ นี่ เดินนี่ เดินนี่ นี่ โอ้โห ไฟกันพันละวัน กดหัวดีกว่าแต่เล่นยากมากเลยอะ โอ้แทนที่จะกินนี่ดีกว่าด้วยขอดูเวหน่อย สามสี่ แสดงว่าเม็ดนี้ขาวเข้ามาเล่นได้ด้วยจริงๆเนี่ยไม่ได้มั่ว สี่ห้า หก เจ็ดโอ้โห เอานี้แทนแปดเก้า สิบ สิบเอ็ดได้ตรงนี้มาแทนสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ้าวแลกเปลี่ยนพื้นที่กันครับสิบหกครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ ผมจะปล่อยทิ้งเลย เจ็ดเข้ามานี่แลกพื้นที่ต้องนับแต้มมันดีๆครับแลกขนาดนี้มันดีไม่ดีกลายเป็นไอ้สองเม็ดเนี่ย โอ้โหเปลี่ยนแปลงพื้นที่เลยเขาเข้ามาตรงนี้ที่กลางวงล้อมดำก็ฝ่ามาได้แถมได้กินใหญ่ไปวะ ไม่รู้ว่าดีไม่ดีครับ ดูอีกเม็ดหนึ่งนะครับเขาให้เราเล่น คือตรงนี้นะครับ เขาตัด แทนที่จะเล่นตรงเออซึ่งตรงนี้ก็ไม่ดีจริงๆแหละแต่ตรงนี้ไงก็ดีกว่าสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอ้โห แลกพื้นที่นะครับเขาอยากเข้าให้เข้าเจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดอืม ก็รอดแบบแคบๆไปได้อิทธิพลไปอันนี้อาจจะโอเคนะ สิบสามไม่ใช่ สิบสองเข้านี่เลยสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกโอเค เชฟนี้ก็สวยอันนี้เหมือนมันทำลายพื้นที่แล้วมาได้ตรงนี้แทน แลกกันไปน่าจะชนะนะดำอย่างนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ